ผมก็คิดว่าเขาเป็นคนสาธารณะคนหนึ่งที่ติเตือนหรืออะไรได้ ทำให้แพรรี่เขาไม่สบายใจผมก็ขอโทษผ่านตรงนี้แล้วกันนะครับ
เดือดสนั่นออนไลน์กันอีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม งานนี้นะคะเมื่อจู่ๆแพรรี่ไพรวัลย์ วรรณบุตรค่ะก็โดนติ๊กต๊อกเกอร์ผู้ติดตามกว่า ห้าหมื่น คนรายหนึ่งนะคะเอาคลิปเมื่อปีที่แล้วที่สำนักข่าวสดได้มีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับตนแล้วก็แฟนหนุ่มปมถูกจับตาส่อแววรักร้าวหรือไม่มาทำเป็นคอนเทนต์พาดพิงในช่องติ๊กต็อกนะคะพร้อมกับปักตะกร้าขายสเปรย์ระงับกลิ่นปากแบบฉ่ำค่ะซึ่งเมื่อทางแพรรี่นะคะทราบเรื่องเจ้าตัวก็ไม่อยู่เฉยออกมาโพสต์ฟาดเดือดกลางเฟซบุ๊กทันทีค่ะโดยแพรรี่นะคะได้ออกมาโพสต์เดือดค่ะด้วยข้อความที่ว่ามึงจะขายสเปรย์ระงับหมาในปากของมึงหรืออะไรตูไม่รู้นะคะไอ้แว่นแต่เอาคลิปตูไปสร้างกระแสพาดพิงแล้วขายของหาแดกเดี๋ยวเจอกันค่ะพร้อมกับอีโมจิเบะปากมองบนรัวๆนะคะคือใครเขาจะให้กวย เค ทู ตูว่าไม่เกี่ยวอะไรกับมึงและพ่อมึงนะคะถ้าตราบใดเขาไม่ได้ยืมกวยพ่อมึงมาใช้แจ้งไว้ให้ทราบแต่เบื้องต้นก่อนจบพร้อมกับแคปภาพติ๊กต๊อกเกอร์รายดังกล่าวนะคะประจานให้เห็นหน้ากันชัดๆไปเลยค่ะจากนั้นนะคะใต้คอมเมนต์ก็ได้โพสต์ข้อความฟาดอีกด้วยว่าตูเนี่ยด่าพระรับรถหรูหน่อยออกมาดิ้นแทนเหมือนแมวโดนน้ำร้อนเลยพร้อมกับอีโมจิเบะปากมองบนรัวๆค่ะขณะที่ เอฟ ซี รายหนึ่งนะคะคอมเมนต์ว่าด่าคนอื่นเขาชายรักชายแต่รูปโปตัวเองแบบเอิ่มย้อนแย้งชอหอแฮชแท็กเอาว้าไปค่ะไม่ได้ไปเพิ่มยอดวิวไป report ให้ช่องปิวค่ะซึ่งแพรรี่นะคะก็ได้เข้ามาตอบข้อความที่ว่างงมากค่ะพร้อมกับอีโมจิเบะปากมองบนรัวๆค่ะและก็มีชาวเน็ตอีกรายนะคะคอมเมนต์บอกว่าตามเข้าไปดูมีหลายคลิปมากเลยค่ะคุณแพรรี่ต้องจัดให้หนักนะคะแบบนี้แย่มากๆโดยแพรรี่นะคะก็ได้เข้ามาตอบอีกว่าให้ทนายเก็บข้อมูลแล้วค่ะจากนั้นนะคะก็มีชาวเน็ตอีกรายค่ะได้เซฟคลิปที่ติ๊กต๊อกเกอร์รายนั้นนะคะได้โพสต์ขอโทษมาคอมเมนต์ให้แพรรี่ได้รับทราบซึ่งเจ้าตัวนะคะก็ได้ออกมาตอบกับคอมเมนต์นั้นว่าขอโทษก็ให้อภัยค่ะจบซึ่งคลิปดังกล่าวนั้นนะคะทางเจ้าของช่องติ๊กต๊อกเกอร์รายดังกล่าวได้ลงไว้พร้อมเขียนข้อความในคลิปว่าขอโทษแพรรี่ครับโดยในคลิปนะคะได้มีการกล่าวขอโทษขอโพยบอกว่าเนื่องจากคลิปล่าสุดที่ลงไปทำให้แพรรี่ไม่สบายใจผมคิดว่าแพรรี่เป็นคนสาธารณะคนหนึ่งที่ติเตียงหรืออะไรได้ไม่ได้คิดว่าเขาเดี๋ยวจะถือสาอะไรผมขอโทษผ่านตรงนี้แล้วกันแล้วคลิปที่ผมทำเกี่ยวกับแพรรี่ทั้งหมดผมก็จะลบเป็นการขอโทษจากผมขอโทษจริงๆครับ
ก่อนอื่นผมต้องขอโทษแพรรี่ก่อนนะครับคือ เนื่องจากคลิปล่าสุดของผมนี้ทำให้แพรรี่เขาไม่สบายใจนะครับผมก็คิดว่าเขาเป็น คนสาธารณะคนหนึ่ง ที่ติเตือนหรืออะไรได้เออก็ไม่ได้คิดเขาว่าจะถือสาอะไร ด้วยความที่ผมอาจจะไปเล่นกับความรู้สึกเขาก็ได้คลิปนั้นก็เป็นคลิปของข่าวสดที่ผมเอามาลง ก็ ทำให้แพรรี่เขาไม่สบายใจผมก็ขอโทษผ่านตรงนี้แล้วกันนะครับขอโทษแพรรี่เลยแล้วก็ คลิปที่ผมทำเกี่ยวกับแพรรี่ทั้งหมดที่อยู่ในนี้ผมก็ถือว่าจะลบ เป็นคำขอโทษจากผมนะครับแพรรี่ครับขอโทษจริงๆครับ ที่ทำให้แพรรี่ไม่สบายใจแล้วก็ทำให้ เล่นกับความรู้สึกอันนี้ผมขอโทษจริงๆครับจากใจเลยครับ
ซึ่งต่อมานะคะคลิปที่มีการพาดพิงถึงแพรรี่ก็ได้ถูกลบออกจากช่องของเจ้าตัวไปหมดไม่มีเหลือนะคะโดยเหลือเพียงคลิปขอโทษของแพรรี่เท่านั้นขณะที่ชาวเน็ตนะคะก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันสนั่นค่ะไม่ว่าจะเป็นมึงก็ไม่สมควรมาหากินแบบนี้มึงรอหมายศาลเลยแพรรี่เขามีใจที่ประเสริฐยอมยกโทษให้เขาเป็นคนสาธารณะก็จริงแต่สิ่งที่เขาทำไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปติเตียนเขาพวกเรา เอฟ ซี ก็ไม่สบายใจที่คุณมาว่าเขาแบบนี้เหมือนกันถ้าใครโดนเขาก็ไม่สบายใจหรอกค่ะทำอะไรคิดถึงใจเขาใจเรานะคะและอีกหนึ่งข้อความค่ะที่บอกว่าใจเขาใจเราค่ะขอโทษกันแล้วก็โอเคอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องก็ยังไม่จบค่ะเพราะอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมานะคะทางแพรรี่ก็ได้โพสต์ข้อความแรกอีกครั้งว่าคนทำผิดเขาขอโทษดิฉันแล้วก็จบไปค่ะดิฉันให้อภัยแต่เหมือนยังมีบางแก้วที่เจ้าของเลี้ยงไว้บางตัวไม่เคยสำนึกอะไรและก็ขยันแยกเขี้ยวร้องเหมียวเหมียวใส่ดิฉันอยู่ตลอดเวลาพร้อมกับอีโมจิหัวเราะหนักมากค่ะอุ้ยงานนี้ก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวนะคะด่าเหน็บไปถึงใครนะขณะที่ใต้คอมเมนต์นะคะยังโพสต์อีกว่าแยกเขี้ยวใส่ตูก็แค่นั้นค่ะเพราะตูเป็นใบตองแห้งตูไม่ให้ค่ามึงค่ะพร้อมกับอีโมจิเบะปากมองบนรัวๆและยังมีอีกคอมเมนต์นะคะที่บอกว่ามองไกลๆนึกว่าบางแก้วอ้าวไม่ใช่นี่เป็นพันหลังอานพร้อมกับอีโมจิหัวเราะหนักมากค่ะและตามมาอีกติดๆนะคะด้วยโพสต์ที่เขียนว่าเอาจริงๆนะคะเวลาดิฉันโดนหมาเห่าดิฉันก็ไม่ค่อยโกรธมันหรอกดิฉันมีแต่ความรู้สึกสงสารเห็นใจมันดิฉันทราบดีว่าต่อให้เจ้าของจะเลี่ยหู้แค่ไหนสำหรับหมาแล้วหน้าที่ของมันก็คือปกป้องเจ้าของพร้อมกับอีโมจิเบะปากมองบนรัวอีกเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมว้ายบอกเลยค่ะว่าแรงนะคะแต่แรงได้อีกนะคะระดับแพรรี่นี่ไม่เคยทำให้ เอฟ ซี เนี่ยผิดหวังเลยจริงๆค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้าอย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ